รอบนี้กูโกนทั้งตัวเลยถ้าได้แบบไร้พ่ายอ่ะ ขอบสนาม Top 10 Special วันนี้ขอเสนอตอนรวม 10 ทีมโคตรเทพคว้าแชมป์ลีกแต่หัววัน อาจมีคำหยาบที่ท่านฟังและระคายหูกระผมเบลเกม ขออภัยท่านมาณที่นี้ด้วยหากดูและชอบใจชอบใจปุ่มไลค์ปุ่มแชร์อยู่ใกล้ๆ อย่าลืมกด sub ให้ขอบสนามด้วยนะครับ
เริ่มประเด็นไปเลยครับ เพราะว่าตอนนี้กำลังจะมีหนึ่งทีมที่กำลังจะคว้าแชมป์ตั้งแต่เรียกเมื่อกี้หัววัน
ผม น่าจะเป็นปารีสแซงต์แชร์แมงแน่นอนปีนี้แน่นอนเพราะว่าเก็บชนะรวดรวดเลย หรือจะเป็นบาเยิร์นมิวนิกดีแข่งลีกเยอรมัน
เหมือนไม่รู้ทำตัวเหมือนแบบซื่อบื้อเหมือนเซอร์
อ๋อกูว่าแล้วเซลติก
เออแล้วอะไรล่ะนั่นเขายังแข่งกับกลาสโกเรนเจอร์อยู่เลย
แลนด์ อ้าว ไม่รู้
ลิเวอร์พูลดิฮะ
อ๋อ
เขาจะคว้าแชมป์ตั้งแต่ไก่โห่ทีนี้เราต้องมาย้อนดูกันหน่อยว่าก่อนหน้านี้สัก10ทีมมีใครที่เขาคว้าแชมป์ตั้งแต่หัววันกันบ้างแต่ผมแอบเห็นแล้วนะมี1ทีมที่แบบว่ายอดเยี่ยมเคยเป็นทีมที่ดีที่สุดในเกาะอังกฤษทั้ง10อันดับมีเขาไป
ครับผม
4-5 อันดับเราไปดูดีกว่าครับว่ามีทีมไหนกันบ้าง
เริ่มจากทีมแรกแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยุค 2012 ถึง 2013 ต้องบอกว่ายุคนี้เป็นยุคที่เป็นความทรงจำครั้งสุดท้าย
ฮะ
เป็นความทรงจำดีๆที่เริ่มเลือนลางขึ้นทุกวันทุกวัน
เออ
สำหรับเด็กผีหรือแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด
ครับ
เพราะว่ามันเป็นปีสุดท้ายที่ป๋าคม
อ๋อ
ลองดูนะครับปีนั้นเนี่ยเราได้ใครมา
เฮ้ย
แล้วได้แชมป์เลย
โอเบตอง
โอ้พ่อมึงไอ้เหี้ยกูลืมหน้าไปเลยนะเนี่ย RVP
อ๋อ
โรบินฟานเพอร์ซี่
ครับ
ปีนั้นมาปุ๊บเนี่ยนะฮะก็ลงเล่นไป 35 นัดซัด 26 ประตู
เย็ดแค่
RVP ของเราก็เป็นการส่งท้ายป๋าลงบัลลังก์อย่างสวยงาม
อืม
คว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษซึ่งการคว้าแชมป์อย่างป๋าเนี่ยจะไปคว้าแชมป์แบบนัดที่ 37 38 เนี่ยป๋าบอกว่า
โอ้ยธรรมดา
มันเอาคลาส
มันธรรมดาไป
มันต้องแบบว่าทิ้งห่างแต่หัววันเลย
อ่าฮะ
ซึ่งตอนนั้นเนี่ยพรีเมียร์ลีกอังกฤษเดินทางมานัดที่ 34 แมนเชสเตอร์ซิตี้เรือใบสีฟ้าดันไปพลาดท่าพ่ายไก่ไก่จิกแม่งไม่ได้จิกโอ่งไอ้สานี่จิกเรือ
ครับ เฮ้ย อ้าวชิบหายแล้ว
เรือล่มในหนองทองจะไปไหนทองแม่งมาอยู่กับแมนยูครับผม
นั่นน่ะสิ อ๋อเอ้ยไม่ถ้วยไม่ได้ทองถ้วยไม่ได้ทองอาจจะได้เงินทองแต่ถ้วยไม่ทองไง
นั่นแหละ อาจารย์โอเค
<laughs>
โอเคได้เอายาหม่องไปมึงอะทาช้ำใจ
อ่ามึงจะโกนกับกูอีกรอบปะล่ะ
พอ รอบนี้กูโกนทั้งตัวเลยถ้าได้แบบไร้พ่ายอะ
ไม่กูไม่เล่น
มึงเอาไหมเกม
ไม่เล่น
โธ่
มันได้แชมป์แต่หัววันมันก็ไม่เล่นแล้วก็ส่งเด็กเล่นแล้วไง
ซึ่งพอในเกมที่ 34 นะครับผมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดโคจรมาเจอกับแอสตันวิลล่าหากชนะได้มีโอกาสคว้าแชมป์ทันทีซึ่งป๋าก็ไม่พลาดคนที่ซื้อมาปีล่าสุดอย่างโรบินฟานเพอร์ซี่แม่งกดแฮตทริกถ้าจำกันได้ยิงสวยงามทุกลูกทุกดอก
เฮ้ยยิง 3เลย ครับ
นะครับแล้วก็ขอบอกว่าเป็นการส่งท้ายป๋าอย่างสวยงามคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษทั้งที่ยังมีโปรแกรมเหลืออีกตั้ง4นัด
คือคว้าตั้งแต่นัดที่ 34จบ38นัดเป็นยังไงผลงาน
ครับผม จบ 38 นั้นปีนั้นแมนยูได้ 89 แมนซิตี้ตามมาที่ 2 มี 78 คะแนน
ห่างประมาณ11แต้ม
ครับผม
ใช่ป่าวะไอสัตว์กูคิดเลขถูกป่ะเนี่ย13หรือเปล่าตรงนี้
11 แต้ม
11สุดยอดก็เป็นครั้งสุดท้ายครับที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษครับ
แต่ใครจะไปเชื่อครับว่าปี 2013 ถึง 2014 แมนยูชุดเดียวกันนี้
ครับ
เป็นอันดับ 7
ก็ผู้นำที่ดีเนี่ยนะฮะ
ครับผม
ต่อให้ทรัพยากรไม่ดีเนี่ยเขาก็ยังนำพาไปสู่แชมป์ได้
ครับผม
แต่ผู้นำที่ไม่ดีนะครับต่อให้ทรัพยากรดีแค่ไหนนะฮะก็ล่มจมได้เหมือนกัน
ยิ่งถ้าผู้นำไม่ดีแล้วโง่แล้วดื้อดึงแล้วเสือกเถียงคนอื่นเขาไม่ฟังชาวบ้าน
ครับ ใช่
กูบอกเลยชิบหายหมดยิ่งแล้วยิ่งชิบหายกว่าเดิมแล้วตอนนี้ปัญหานี่เข้ามาซ้ายขวาหน้าหลังเยอะไปหมดไวรัสโคโรนา
ชิปหายหมด ครับ ครับ หมาย เดี๋ยว
ทีมที่ 2 อาร์เซนอลยุค Invincible ปี 2003 ถึง 2004
ผมเล่าเองดีกว่าอันนี้เพราะว่าเป็นยุคไร้พ่ายที่กำลังจะมีอีกหนึ่งทีมทำได้ครับ
เฮ้ย เฮ้ย
ยุคไร้พ่ายครับของอาร์เซนอลนะครับยุคนั้นเนี่ยปี 2003 ถึง 2004 นะครับ
ครับผม
อาร์เซนอลช่วงแรกต้องบอกว่าตอนต้นฤดูกาลเนี่ยดูเหมือนจะเจียนไปเจียนอยู่เหมือนจะแพ้แต่ก็ไม่แพ้คือไปเสมอซะเยอะ
เด็กๆหลายคนอาจจะไม่ทันต้องย้อนความด้วยตอนนั้น
อ่า
2003 2004 เนี่ยทีมที่แบบ
อืม
big จริงๆในพรีเมียร์ลีกอังกฤษเนี่ยก็มีแมนยูลิเวอร์พูล
อืม อืม
อาร์เซนอลเชลซีวันนั้นเนี่ยถือว่ายังไม่ได้ขึ้นมาจากฝีมือของโรมันอับราโมวิชเลยนะ
จริงๆยุคนั้นเนี่ยถ้าแข่งจริงๆอ่ะแค่2ทีมด้วยซ้ำ
ก็แมนยูอาร์เซนอล
ใช่ก็จะเป็นยุคของอาร์เซนเวนเกอร์นะครับตอนนั้นที่คุมอยู่ก็แข่งกับป๋านั่นแหละเซอร์อเล็กซ์นะครับยุคของอาร์เซนเวนเกอร์ตอนนั้นที่ได้แชมป์ไร้พ่ายเนี่ยเขามีนักเตะที่ต้องบอกว่าเป็นสุดยอดของโลกเป็นตำนานของโลก
ครับผม ครับ โอ้โห ครับผม
นะฮะนั่นคือฟิลิปเซนเดล็อก
พ่อมึงไม่ใช่
เทอรี่อองรีครับวันนั้นเนี่ยนะลงเล่นไปในลีก37 นัดซัดไปทั้งหมด30 ประตูนะครับรวมถึงโรแบร์ตปิแลสอีกหนึ่งคนจำได้ไหมหนวดเงี้ยคือถ้าเนี่ยถ้าสมมติเอียงเงี้ยแล้วโอ้ใช่เลยว่าใช่คือกันมา
ครับผม พี่ปูแบ็คเฮดพี่ปูแบ็คเฮด
บิกินี่แว็ก แล้วก็ยังมีแนวรับที่แข็งแกร่งอย่างโซแคมเบลด้วยตอนนั้นทำให้อาร์เซนอลตอนนั้นครับเป็นแชมป์ไร้พ่ายครั้งแรกของพรีเมียร์ลีกอังกฤษเลย
ครับ ได้ยาหมองตาถ้วยทองไปเลยนะ
ไม่ใช่สิ
ไม่ใช่นะ
ถ้วยพรีเมียร์ลีกสีทองสิ
สีทองซึ่งตอนนี้เป็นสโมสรเดียว
ใช่
ตอนนี้ยังเป็นสโมสรเดียว
ตอนนี้นะครับแล้วก็บวกกับตอนนั้นเนี่ยพอแข็งแกร่งขนาดนั้นแมนยูเองเนี่ยก็แผ่วปลายด้วย
ครับ
แมนยูยุคเซอร์อเล็กซ์เนี่ยก็เริ่มที่จะสะดุดบ้างตอนนั้นนะครับอาร์เซนอลได้แชมป์พรีเมียร์ลีกตั้งแต่นัดที่34
โอ้ยขนาดไร้พ่ายยังเท่าแมนยูอีกเหรอวะ
เพราะว่าเขาสะดุดเยอะแต้มของอาร์เซนอลตอนนั้นนะครับแข่ง38นัดนะครับมี90แต้มแล้วก็ชนะทั้งหมด26เสมอ12 ส่วนอันดับ 2ไปหนักเจ้า
อ๋อ ครับ คือ ไปหนักเจ้าไม่แพ้แต่หนักเจ้า
ใช่อันดับ2ของเชลซีนะครับมี79คะแนน
ครับผม
อันนี้ก็11ป่ะ11เหมือนกัน
11 ในขณะที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดปีนั้น 75 หัวห่างอาร์เซนอล15 แต้มถือว่าเป็นความล้มเหลวของป๋าโดยสิ้นเชิงซึ่งนั่นแหละมันก็ทำให้ป๋าไปค้นพบไปวางจุดใหม่จนเจอ
ใช่ครับ
Ronaldo ในปีต่อมา
ใช่นะครับและนี่ก็คืออันดับที่2ครับอาร์เซนอลนั่นเองครับ
ทีมที่ 3 แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดปี 1999 ถึงปี 2000 อันนี้เขาเรียกว่าต่อยอดมาจากปีประวัติศาสตร์ทริปเปิลแชมป์
อ่า ครับ
ที่เป็นล้มบาเยิร์นมิวนิกในรอบชิง
โอ้โห
UCL มานะครับตอนนั้นแมนยูเป็นเขาเรียกว่ามหาอำนาจแห่งลีกจริงๆ
สุดยอด โอ้ตอนนั้นนี่คือยิ่งใหญ่
ไม่ว่าเจอใครอะไรนะ
ตอนนั้นคือยิ่งใหญ่
ยิ่งใหญ่ไม่ว่าเจอใครตบเรียกตบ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 เรียกมาตบกระบาลเล่นยังไงก็ชนะ
ตอนนี้อะ
ใส่สกอร์นำไว้ก่อนเลย
ตอนนี้อะ
ไม่เจ้าก็เจ๊งสองอย่างไอ้เหี้ยจริงๆ
เออ
ก็มึงคิดภาพนักเตะวันนั้นกับวันนี้ดิกองกลางเอาแค่กองกลาง
อ่ะ
วันนั้นเรามีใครวันนี้เรามีใครกองหน้ามาซิยาวกับแอนดี้โคเลวยอกอ่ะ
ไม่เป็นไร พูดถึงอดีตกันต่อดีกว่า
เฮ้ยกูพาเวลาย้อนกลับไป ซึ่งหลังจากที่ปีนั้นนะครับแมนยูไปคว้าแชมป์สโมสรโลกที่บราซิลเนี่ย
โอ้ยิ่งใหญ่เลย
เขากลับมาที่อังกฤษนึกว่าจะเหนื่อย
แป๊บนึงไอ้แชมป์สโมสรโลกนี้ใช่ไม่ใช่อันเดียวกับที่สโคบอกว่าได้แชมป์แบดมินตันดีกว่าไม่ใช่ใช่ไหม
ปีนั้นเขาก็ไปแข่งมันคนละถ้วยกันไง
อ๋อ อ๋อโอเคโอเคเอาต่อ
ซึ่งกลับมาปุ๊บนึกว่าจะเหนื่อยไม่เหนื่อยเลยกลับมาเตะที่อังกฤษ11นัดรวดเก็บชัยหมดคว้าแชมป์ไปขณะที่การแข่งขันเหลืออีก4นัด
ฮะ ครับ
34 นัดปีนั้นแมนยูก็คว้าแชมป์ไปเรียบร้อยและจบซีซั่นด้วยการมีสถิติ 91 แต้มแบบหล่อที่2อาร์เซนอล73 แต้มแบบว่าถ้าเรียกภาษาไทยก็คือไม่เห็นฝุ่นนั่นเอง
โอ้โหนี่ห่างแบบ8แต้มเหรอ
ในขณะที่ปีนั้นที่3คือใครรู้ป่ะ
ใคร
ลีดยูไนเต็ดน่ะ <laughs> ยุงทองที่เราคิดถึงตอนนั้นเป็นอันดับ3ในปี 99 นะครับผม
ครับ
ทีมที่ 4 บาร์เซโลนาปี 2008 ถึง 2009
เราข้ามจากเกาะอังกฤษครับไปที่สเปนบ้าง
เดี๋ยวก็หาว่ากูเอาคลิปมาอวยแมนยูอย่างเดียว
นะฮะตอนนั้นเนี่ยในปีนั้นเนี่ยนะครับปี
ผม
2008 ถึง 2009 เนี่ยเป็นปีแรกที่เป๊ป กวาร์ดิโอลาเข้ามาคุมทีมครับ
ต่อยอดมาจากแฟรงค์ไรการ์ดแยกทางกับโรนัลโญ่
Yes sir อ่าฮะ
ออกไปหมดเลยปีเดียวกัน
ครับผม
2008 2009
ปรากฏว่าเข้ามาปีแรกครับก็เหมือนทุกๆโค้ชนั่นแหละเข้ามาก็มีกระท่อนกระแท่นแต่พอปรับจูนแล้วก็ใส่แท็กติกติกิตาก้า
อ่ะ ครับผม
ของบาร์เซโลนาเข้าไปของเป๊ป กวาร์ดิโอลาเข้าไปปรากฏฉลุยเลยครับ
โอ้โห
ไล่ตกทุกทีมครับไม่ว่าจะเป็นบาเลนเซียเซบียาแอตเลติโกมาดริดหรือว่าแม้กระทั่งเรอัลมาดริดปีนั้นถ้าใครจำได้
ครับ
ตบมาดริดคาลัง 6-2
ซานติอาโกเบอร์นาบิวเงียบกริบหงุดหงิด
โอ้โหเรียกว่าเป็นสนามซ้อมของบาร์เซโลนาสนามใหม่เลยตอนนั้นเนี่ยบาร์ซ่าถือว่าก้าวขึ้นมาเป็นสุดยอดของวงการฟุตบอลลีกสเปนโดยไร้คู่ต่อกรนะครับและพวกเขาเนี่ยยังยิงไปถึง105ประตู
โอ้โหงงเลยนะฮะ 6-2 โอ้โหเจ็ดแค่
ซึ่งหลังจาก105ลูกนะพี่เบลครับพอเรามาดูทั้งหมดทั้งแมตช์ที่เหลือเนี่ยปรากฏว่าบาร์ซ่าก็สามารถคว้าแชมป์ได้ในนัดที่34เช่นกัน
ครับผม ครับผมก็
พวกเขาเนี่ยแทบไม่ต้องแข่งกับเรอัลมายอร์กาเลยตอนนั้นนะเขามีโปรแกรมจะต้องเตะปรากฏว่าเรอัลมาดริดเสือกไปพลาดท่าซะก่อนบาร์ซ่าก็เลยเข้าวินเลยครับทันทีแล้วก็จบฤดูกาล38นัดบาร์ซ่ามี87แต้มแต่ว่ายิงไปถึง105ประตูแล้วก็เสียไปเพียงแค่35ประตูเท่านั้น
ครับผม โอ้โหต้องบอกว่าปีนั้นแม่งแข็งแกร่งจริงๆ
ใช่ครับในขณะที่เรอัลมาดริดนะครับปีนั้น38นัดมี78แต้มเท่านั้นเองครับ
ทีมที่5แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดปี 2000 ถึง 2001 อันนี้ต้องบอกว่าต่อยอดต่อเนื่องจริงๆเนี่ยเอาบาซ่าคั่นเพราะว่ามันไม่งั้นเดี๋ยวมันดูโอ่อ่าเกินไปเอาบาซ่ามาคั่นไว้ก่อนปีนั้นนะครับต่อเนื่องมาจากที่แมนยูคว้าแชมป์ก่อนที่พรีเมียร์ลีกอังกฤษจบ 4 อันนี้กูบอกก่อนเลย 5 นัด
มีความสุขไหมวันนี้
นี่มันเป็นอะไรที่สุดยอดมากที่ได้พูดความยิ่งใหญ่ของทีมของกูบ้าง
โอเค ก็เดี๋ยววันหลังเนี่ยเราจะทำแต่คอนเทนต์ที่มันมีการขุดแต่อดีตขึ้นมานะครับเราก็จะได้มีความสุขกัน
ไอ้สัตว์เดี๋ยวเขาก็ unsub กันหรอก ปีนั้นนี่นะครับผมแมนยูกำลังคั่วการครองแชมป์3ปีซ้อนเซอร์เล็กกันนึกว่าจะยากโอ้โหวางแผนเกือบทำอย่างดีคิดว่ามันปีนี้จะแข่งขันปรากฏว่าแมนยูคว้าแชมป์ตั้งแต่หลังสงกรานต์ใหม่ๆอ่ะเร็วมากเลยและคิดว่าแบบไม่ต้องไปแข่งกับใครเพราะอาร์เซนอลก็ไปพลาดเองด้วยทำให้ผลงานในปีนั้นแมนยูนะฮะจบด้วยการเป็นแชมป์มี80แต้ม
80 แต้มก็ได้แชมป์แล้วเหรอ
ครับผมปีนั้น80แต้มที่2 70อาร์เซนอลและคิดดูนะในยุคนั้นนะยุคปี 2000 นะฮะแข่ง38ชนะ24เสมอ8แพ้6
เสือกเป็นแชมป์นะ
ก็เป็นแชมป์ได้ครับผม
กูแพ้นัดเดียวกูไม่ได้เป็นแชมป์เลยนะไอ้ที่ปีที่แล้วกู97แต้มนะ
เท่ากับการแข่งขันในยุค10ปีให้หลังแม่งสูงมากนี่คือปี 2000 นะเดี๋ยวเอาตารางขึ้นให้เขาดูหน่อย
เดี๋ยวขึ้นอยู่แล้ว
ปุ๊บนี่ดูฮะ ที่ 3ลิเวอร์พูล69และที่ 3อ่ะถ้าสมมติยุคนี้69นี่มึงกลางตารางเลยนะ
ลง ครับ อยู่ที่7เอ้ยยินดีด้วยปีนี้เอาให้มึงถึง69ก่อนมึงอะ
กูไม่น่าเข้าตัวเองเลย
<laughs> ตอนนี้มีกี่แต้มเลยไอ้เหี้ย
ทีมที่6ยูเวนตุสปี 2013 ถึง 2014
เอาละเมื่อกี้เราไปสเปนมาแล้ว
อ่ะ
ผมพาไปอิตาลีบ้าง
อันนี้มหาอำนาจจริงๆ
อันนี้คือมหาอำนาจของวงการฟุตบอลอิตาลีแม้ว่าทีมจะโดนปรับตกชั้นจำได้ไหมตอนนั้นที่เขามีคดีโกงแล้วปรับตกชั้นไป
กันโชโปลีในปี 2006 หลังจบบอลโลกใหม่ๆยูเวนตุสถูกปรับตกชั้นก็เป็นยุคยิ่งใหญ่ของอินเตอร์มิลาน
ใช่
เอซีมิลานซึ่งหลังจากที่ยูเวนตุสโงหัวขึ้นมาได้
ขึ้นมาได้ พอขึ้นมาได้แล้วแหละขึ้นไม่หยุดเลยฮะแล้วจริงๆเนี่ยอันโตนิโอคอนเต้เนี่ยเป็น key man สำคัญเลย
ครับ
เคยพาทีมเป็นแชมป์ไร้พ่ายมาแต่ว่าถ้ายิ่งใหญ่ที่สุดจริงๆครับต้องเป็นซีซั่นนี้ครับ 2013 ถึง 2014 เป็นซีซั่นที่ยูเวนตุสเพียบพร้อมที่สุดในแง่ของกำลังพล
ถ้าไปดูผู้เล่นที่ต้องบอกว่าซุปเปอร์สตาร์ world class ทุกตัวนะ
อ่ะนำโดยคาร์ลอสเตเบส
ในยุคที่มึงยังไม่ไปโกยเงินหยวน
อันเดเปโล
โอ้โห
ปอป็อกบาอย่างนี้
สมัยที่ยังไม่รู้จักช่างตัดผม
แล้วประเด็นก็คือแนวรับของยูเว่นี่คือแนวรับที่เขาว่าดีที่สุดในโลกนะเวลานั้น
ครับ อ่ะ
เคียรินี่กับโบนุชีครับ
จับคู่กันนะไม่ต่างอะไรกับมึงเอากำแพงหินไปวางขวางสนามบอลไว้
และที่สำคัญที่ผมบอกว่ายิ่งใหญ่ที่สุดเพราะว่าเป็นทีมแรกในอิตาลีที่สามารถทำแต้มได้เกิน100แต้มใน1ซีซั่น
ครับ โอ้โห
ยูเวนตุสทำไปทั้งหมด102คะแนน
100 แต้ม คือถ้ามึงจะทำได้มึงต้องเล่นเกมฟีฟ่าเท่านั้นอ่ะแล้วมึงก็ปรับคอม easy อ่ะ
<laughs> ปรับโกงอ่ะ edit ตัว
ยูเวนตุสทำได้ด้วยผลงานชนะ33เสมอ3หลุดแพ้ไป2
ใช่ครับ ใช่ทิ้งห่างอันดับ2อย่างโรม่าอยู่ที่17คะแนน
เหี้ย
ยิ่งใหญ่เฮี้ยๆนะครับมันก็เป็นยุคหนึ่งที่ยูเวนตุสยิ่งใหญ่แล้วก็ยังครองความยิ่งใหญ่มาถึงปี 2020
ครับผม ทีมที่7แมนเชสเตอร์ซิตี้ปี 2017 กับ 2018 ต้องบอกว่าปีนั้นเป็นปีที่
เป็นยังไงสิ
2 ของเป๊ปกวาร์ดิโอล่า
ครับ
ปีแรกเนี่ยเขาถือว่าล้มเหลวแต่พอปีที่2ปุ๊บพอเป๊ปปรับทัพเหมือนแบบว่าได้ใช้ชีวิตได้ซึมซับบรรยากาศบอลอังกฤษได้รู้แล้วว่าโอเค DNA บอลอังกฤษเป็นแบบนี้ต้องเล่นแบบไหนทำให้ทุกอย่างมันทะลักจุดแตกสัสๆจำได้ไหมครับที่เราพูดว่าแมนยูตอนนั้นเนี่ยมี 80 ก็เป็นแชมป์
ครับ
ปีนี้แมนยู 81 แต้มนะ
เฮ้ย
มากกว่าปีที่ป๋าพาเป็นแชมป์ปี 2000 อีกแต่เป็นที่ ของปีนี้ ซึ่งปีนั้นเนี่ยแมนซีมันควรจะคว้าแชมป์เร็วกว่านี้อีกหากไม่โดนแมนยู
อืม
comeback มา 3-2 จากการนำ2ประตู แต่ว่าสุดท้ายนะครับผมก็มาได้แชมป์ตั้งแต่ไก่โห่อยู่ดี ด้วยการคว้าแชมป์ตอนนั้นเหลืออีกตั้ง 5 นัด
ครับ
เก็บทะลุ 100 คะแนนนะครับทิ้งห่างอันดับ
อืม
2 อย่างแมนยูไป 19 แต้ม ซึ่งมีสถิติชนะ 32 เสมอ 4 แพ้ 2 แพ้ 2 ทีมจริงก็คือแพ้ผีแดงแมนยูกับลิเวอร์พูล 2 ทีมเท่านั้นนี่คือประวัติศาสตร์ของแมนเชสเตอร์ซิตี้เพราะปีนั้นเนี่ยเรือใบเก็บชัยไป 18 นัดรวดในปีเดียวครับผม ทีมที่ 8 บาเยิร์นมิวนิกปี 2012 ถึง 2013
ปีนั้นเนี่ยต้องถือว่าเป็นปีที่บาเยิร์นมิวนิกเก็บแรงแค้นเอาไว้
ครับผมนี่ข้างๆมาเยอรมันบ้างแล้วนะ
ใช่ไปเยอรมันแล้วตอนแรกไปอิตาลี
ครบทุกลีกครบทุกลีก
ไปครบเดี๋ยวเราจะไปฝรั่งเศสด้วยแต่ไม่บอกหรอกว่าทีมไหน
ครับผม
นะบาเยิร์นมิวนิกครับในปี 2012 ถึง 2013 ครับเขาอกหักมาก่อนหน้านั้นเป็นรองแชมป์ถึง 3 รายการแล้วก็อัดอั้นตันใจซะเหลือเกินปีนี้ภายใต้การคุมทีมของปู่จุ๊บ
ครับผมปู่จุ๊บนี่เป็นปู่ที่แบบว่ามักจะได้รับการติดต่อเสมอนะฮะเวลาเมื่อทีมมีปัญหา
เมื่อทีมมีปัญหา ถูกต้อง
ฮัลโหลปู่
ฮัลโหลปู
ฮัลโหลปู่ว่าไง
อยู่กับทักษิณเปล่า
เฮ้ย
ปีนั้นนะครับจุ๊บไฮเกสเนี่ยคุมบาเยิร์นมิวนิกนะครับแล้วก็แทบจะไม่พลาดเลยแม้แต่เกมเดียวครับมีพลาดแค่1เกมเท่านั้นต้องบอกว่าไร้เทียมทานสุดๆครับโดยเฉพาะการต่อกรกับดอร์ทมุนด์ซึ่งเป็นแชมป์เก่า
ครับ
ตอนนั้นดอร์ทมุนด์ก็ต้านไม่ไหวครับความร้อนแรงของบาเยิร์นมิวนิกสุดยอดจริงๆครับแล้วก็จบซีซั่นด้วยการมีแต้มถึง91แต้ม
ครับ
ทิ้งห่างดอร์ทมุนด์ถึง25คะแนนครับ
เฮ้
ไอ้เหี้ย
ปีนั้นถ้าผมจำไม่ผิดนะเป็นปีที่หลายคนคอรหาก็บาเยิร์นมิวนิกมึงจะไม่ทิ้งห่างได้ไงไอสัตว์ดอร์ทมุนด์ใครเก่งปุ๊บมึงดูดใครเก่งปุ๊บมึงเอาไปคุยกับเขาแล้วก็กลายเป็นความยิ่งใหญ่ทิ้งห่าง25คะแนนนี่โหหลีกไม่สนุกเลยนะ
และ25คะแนนไม่เท่าไหร่ครับเมื่อกี้ผมพูดไปแล้วใช่ไหมว่าเขาแพ้ไป1นัด
ครับ
1นัดที่แพ้คือแพ้ไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นแต่ว่าการแพ้เนี่ยไม่เท่ากับสิ่งนี้ครับปีนั้นครับหลังจากอกหักมา3แชมป์ปีนี้บาเยิร์นมิวนิกคว้า
ทำไมอ่ะ
triple แชมป์ครับ
โอ้โห
ไอ้เหี้ย comeback ไอ้สัตว์
แล้วความโหดของมันคือบอลไม่ได้เตะเหมือนอังกฤษนะ
ไม่ได้เตะ38นัดนะ
อังกฤษเนี่ย38 นัดนะถ้าแชมเปี้ยนชิพนี่42นี่เตะ34เพราะว่าลีกเยอรมันมี18ทีม ยังมี91ได้ไอ้เหี้ย
โคตรโหด
ทีมที่ 9 บาเยิร์นมิวนิกต่อเนื่องปี 2013 ถึง 2014 หลังจากที่ปู่บอกไม่ไหวแล้วนะดูแลเสร็จเรียบร้อยกูจะไปเลี้ยงหลานบาเยิร์นก็เลยหาตัวแทนมานั่นก็คือผู้ชายที่ชื่อว่าเป๊ปกัวร์ดิโอลา
ครับ โอ้โห
ที่เพิ่งหมดความท้าทายจากบาร์เซโลนาพอดี
คือได้แชมป์จนเบื่อ
คือไม่ไหวแล้วอยู่บาร์ซ่าคว้าแชมป์จนกูไม่รู้จะทำยังไงก็เลยเปลี่ยนที่ทำงานย้ายมาเยอรมันนะครับเป๊ปก็เลยเข้ามาคุมซึ่งทีมที่8ที่มึงพูดไปแล้วเนี่ยโหดแล้วนะอันนี้โหดสัตว์กว่าเพราะว่าหลังจากเป๊ปเข้ามาสารงานต่อจากจุบปุ๊บปู่จุ๊บ
ครับ จู ปุ๊บ
ปู่จุ๊บ
มันเป็นใครวะ
พวกเขาก็เรียกว่าโหดสัตว์รัสเซียมากกว่าเดิมอีกเพราะว่าเอาแค่27นัดแรกของซีซั่นนะครับตอนนั้นบาเยิร์นนี่ชนะ25เสมอ2ไม่หลุดแพ้เลยผ่านไป27นัดไอสัตว์แข่ง 3-4 นะ
27แล้วเป็นแชมป์เหรอ
27นัดเป็นแชมป์แล้ว
ไอ้เหี้ย
ผมจริงๆเนี่ยควรจะทิ้งห่างดอร์ทมุนด์รองแชมป์มากกว่านี้ด้วยซ้ำแต่ว่าปีนั้นเนี่ยบาเยิร์นเนี่ยเขาต้องเอาตัวเอง ไปอยู่ในรายการยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกก็เลยเหมือนแบ่งสมองเตะอะแบ่งทีมเตะก็ทำให้ผลงานก็เลยกระท่อนกระแท่นมีเด็กไปเตะก็เลยหลุดเสมอหลุดแพ้บ้างทำให้ปีนั้นเนี่ยจบในแชมป์ลีกผลงานชนะ29เสมอ3แพ้2มี90แต้มทิ้งห่างดอร์ทมุนด์19คะแนน
อ่า อ่า มึงเหลืออีก7นัดแล้วมึงส่งเด็กลงแล้วแพ้แค่2นี่คือแบบสุดตีนอ่ะ
สุดตีนทีมนั้นเหมือนยึดลีกเล่นน่ะนี่นักเตะบาเยิร์นมึงพกไม้กระบองไปเลยลงไปเล่นด้วยแบบเหมือนใครแย่งบอลตีแข้งแม่งเลย
เออหมันไส้
ผลหนึ่งห่างขนาดนี้ ทีมสุดท้ายปารีสแซงต์แชร์แมง 2015 ถึง 2016 ยุคนั้นเนี่ยมันจะมีคำหนึ่งใช้คำว่าลีกบอทลีกเปิดบอทที่ใครๆเขาก็แซวกันหมดเลยก็คือลีกนี้แหละ
คือเก็บเวลอ่ะ
และทีมที่เขาแซวก็คือปารีสแซงต์แชร์แมงในยุคที่โหดสัตว์รัสเซียเป็นยุคที่คับคั่งด้วยสตาร์ในวันที่พีค
ครับ
เจาะดูเลยทีละคนซลาตันอิบราฮิโมวิช
โอ้โหตอนนั้นเป็นเทพ
เอดิสันคาวานี่
โอ้โหเทพจัด
มาโกวารตินะครับรวมถึงคนอื่นๆอีกมากมายถ้าจำไม่ผิดมีเทียโกซินวามาควินยอสโอ้โหเพียบซึ่งกว่าที่พวกเขาจะแพ้นัดแรกอ่ะไอสัตว์แข่งไป28นัดปารีสถึงสะดุด
ครับ อ่า เออ
และคว้าแชมป์ไปแบบสบายๆนะครับในขณะที่เหลือแข่งขันอีกตั้ง8นัด
ก็คือนัดที่30ก็เป็นแชมป์ละ
ครับผม
สุดยอด
ซึ่งผลงานสรุป38นัดปีนั้นนะครับปารีสแม่งยิงไป102ประตู
ครับ
เสียแค่119ประตูชนะ30เสมอ6แพ้2ทำไป96คะแนนทิ้งห่างลียงรองแชมป์กูโทษนะเขาหยุดแข่งหรือเปล่ากูไม่แน่ใจนะเขาอาจจะส่งเด็กเยาวชนหรือชุด8ขวบมาแข่งแต่ทิ้งห่าง31คะแนน
บ้ามากอ่ะมันเป็นอะไรที่แบบมันไม่ใช่อ่ะมึงเตะบอลลีกกันยังไงวะ
กูเป็นนักบอล กูเซ็งนะเนี่ย
เออ
ความท้าทายอยู่ที่ไหนเนี่ย
ไอ้เหี้ยแข่งยังไงก็ชนะ
ไม่แปลกใจที่สลาตันแม่งย้ายหนีแหละ
เออ31ด้วย
ครับผม
เกินไอ้เหี้ยโหดเกิน
และนี่คือ10ทีมคว้าแชมป์ลีกแต่หัววันโหดสัตว์รัสเซียจริงๆเราไม่รู้ว่าจะมีทีมที่11หรือไม่
ทีมที่11นะครับ
มึงพูดเลยเหรอ
พูดเลยได้ไหม
ได้เปิดพื้นที่
เอาไม่เอาดีกว่ารอได้แชมป์ก่อนดีกว่าค่อยพูดเอาปิดรายการ
และนี่คือขอบสนาม top 10 หากดูและชอบใจชอบใจปุ่มไลค์ปุ่มแชร์อยู่ใกล้ๆอย่าลืมกดให้ขอบสนามด้วยนะครับอย่าลืมกลับมาพบกับขอบสนาม Top 10 Special เวลาใหม่เสาร์2 ทุ่มเจอกันนะครับผมเทปหน้าสวัสดีครับ
มีความสุขกับอดีตเยอะๆนะฮะ
เดี๋ยวกูจะทำแม่งอดีตเนี่ยชุดอดีต เขาเรียกอะไรอดีตซีรีส์คุณอดีตซีรีส์ แล้วมีแมนยูแม่ง10 อันดับเลยไอ้สัส